สวัสดีครับมื้อนี้ก็มามอบบ้านอีกหลังหนึ่งครับอยู่บ้านดงเข่งตำบลโนนสมบูรณ์ครับ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮาครับเป็นบ้านขนาด 82 ตารางครับในงบ 820,000 ครับผมเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น สีมินิมอลครับสีส้มตัดขาวครับผม ขนาด3ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็มีโถงครับแล้วก็มีระเบียงแต่ซึ่งบ้านหลังนี้เพิ่นบ่ครัวครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ่งข้างในครับผมครับ เป็นหน้าบ้านหน้าบ้านก็มีการตกแต่งครับผมเป็นบ้านกระทุ้งครับพร้อมนี่ครับเป็นท่าสี น้ำตาลครับผมนี่ครับ นี่ครับไฟส่องบนส่องล่างครับผมครับนี่ สูงประมาณ60เซนครับบันได3ขั้นครับผมครับ นี่ครับในส่วนของบันไดครับผม กระเบื้องเพิ่นเลือกเป็นสีลายใหม่เลยครับผมนี่ครับผมนี่ครับ ตั้งสกิมเนียนกิมเลยครับผมครับ นี่เป็นโซนของระเบียงครับระเบียงของเขาก็เป็นตัว L เนาะให้เป็นตัว L เลยครับผม อยากได้จังใดก็แกงผู้รับเหมาได้ครับนี่ครับ ไฟฝาเชื้อราครับนี่เหล็กกำมะไนครับผม ผ้าสีดำครับเหล็กกำมะไนนะครับเสาก็มีการตกแต่งให้อย่างดีครับผมไฟซองบนซองหลังให้ เป็นบานเลื่อนครับนี่ครับผมตีไล่ลูกปักให้ครับผม ปึ๊บครับเลื่อนของแม่เป็นโซนของห้องโถงครับโซนของโถงประมาณ20 ตารางครับนี่ครับมีส่วนเบาส่วนหักส่วนโค้งไปครับผม ห้องนอนห้องแรกครับโอ้ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งไอ้ไฟครับไฟกับข้างห้องโถงนี่ประกอบไฟ LED ครับประมาณ5 ดวง 6 ดวงครับผม โคมซาลาเปาให้ครับผมเปลี่ยน3 สเต็ปได้เลยครับสกิมให้เนียนครับผมเนี่ย นี่ครับข้างนอกนั่นแหละครับผมห้องแรกห้องแรกก็ประมาณ3 คูณ 3 เมตรครับเป็นฝั่งนี้เป็นบานเลื่อนเนาะทางนี้เป็นบานกระทุงครับมีมุงลวดให้ ทุกบานเลยครับผมมุงลวดติดให้ทุกบานครับผมนี่ บานครับผม นี่ครับเนี่ย LED สีดองผมสลับเป่าให้ครับผม ห้องนอนห้องที่2ครับนี่ห้องนอนห้องที่2ห้องนี้ก็3 คูณ 3 เมตรเพื่อนครับนี่ครับผมได้บานกระทุงให้ครับนี่ครับผม กระทุงให้เลยเนาะ นี่ครับบานเลื่อนให้ครับ LED สีดวงครับโคมสลับเป่าให้ ครับนี่ครับนี่ มีบัวกันเปื้อนเพิ่นก็เหลือเป็นสีน้ำตาลเนาะ ครับนี่ห้องน้ำครับ2ห้องนี้อยู่ใกล้ห้องน้ำครับผม ห้องน้ำก็ประมาณนี้เลยครับ 2.5 เมตรคูณ 2 เมตรครับผมนี่ครับ อ่างล้างมือ อ่างหน้าครับเป็นโซสโครกครับแล้วก็น้ำอุ่นครับโตชิบะ ที่แขวนให้ครับนี่เรา หอยเสียผ้าได้เลยครับผมนี่ครับ ชอบแบบใดแก่กับผู้รับเหมาเพิ่นเลือกเป็นโทนเทาครับตัดด้วยสีน้ำตาลครับผม ครับห้องนอนห้องที่3อยู่โซนพี่ครับผมนี่ห้องนอนห้องที่3ห้องครับประตูอยู่ฝั่งพี่เลยครับผม นี่ปกติมันจะเป็นห้องครัวอยู่นี่ครับเพิ่นบ่เอาครับผม เลือบนี่ครับ ห้องนี้ก็3 คูณ 3 เมตรกับ ฝ้าเป็นฝ้าหลุมครับ LED สีดวงคมสลับเป่าให้บานเลื่อนให้ครับผมนี่ ครอบให้ครับผมมุมให้เนี่ยครับผมนี่ครับประตูก็เป็นยี่ห้อฮอลลีวูดครับ ส่วนนี้ก็เปิดไปหลังบ้านครับส่วนต่อเติมเพิ่นจะเฮ็ดครัวหลังบ้านครับผมนี่ ครับบานเลื่อนให้ครับผม ผู้ใดจะสร้างบ้านกับสร้างสมัครอันดับแรกก็โทรสอบถามก่อนครับเพราะเราสร้างบ้านตามงบลูกค้าเรามีงบเท่าไหร่เข้าเฮ็ดให้ได้หมดครับผมพอมาคุยกันครับผมออกแบบตามงบลูกค้าเลยครับผม ถ้าผู้ใดสนใจอันดับแรกก็ปักหมุดมาเลยครับ บุญพรวัสดุก่อสร้าง มหาสร้างสมางซึ่งอยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดสารคามครับเพราะว่าเฮาก็ ออกแบบเขียนแบบให้แบบฟรีอยู่แล้วครับผมมาหาผมสำนักงานได้เลยครับผม เดี๋ยวผมพาไปถามความประทับใจของเจ้าของบ้านครับผม สวัสดีครับคุณตาครับอันนี้ครับอยู่กับเจ้าของบ้านครับบ้านก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะเนาะ
สวัสดี ครับครับ
อันดับแรกอยู่ไหนครับตำแหน่งที่บ้านของตาแจ้งกันได้หามีคนอยากเบิ่ง
ฮะ ตำแหน่ง
ครับบ้านอย่างหมู่บ้านอย่างครับตา
หมู่บ้านดงเข่ง
ครับ
หมู่4
ครับ
ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเพราะว่าผมสร้างบ้านอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็หลายหลังครับ
โอ้หลายหลายหลาย
อันนี้ก็บ้านก็เพิ่งเสร็จเนาะตาคุณตาเนาะก็ได้มามอบบ้าน
มันก็เสียเฒ่าแก่มามอบบ้านให้แล้วพอใจมากกับบ้านหลังนี้
ครับผม มีความประทับใจเนาะตาที่บ้านเสร็จแล้วครับ
ประทับใจมาก ตามเบิ่งหยังใส่กับบ่มีหม่องตีหม่องนั่นมีแต่ว่า
ครับ สวย
ว่ามันสวย
ครับ
มันงาม
ครับผม
ก็บ่ได้ว่าคือยัง <laughs> คนอื่นเขาเว้าดอกว่า
ครับผม ครับผม
เออ
บ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ้านก็ขนาด
บ้านก็เสร็จเรียบร้อยก็มีแต่ตาจะหา
ไม่ขึ้น
มื้อขึ้นอยู่
ครับผม
นั่นล่ะบัด
แมน ขนาด3ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็ของครัวเพิ่นบ่เอาเนาะเป็นห้องโถงเพิ่น
ครัวบ่เอา
ครัวสิต่อเติมด้านนอกนะคุณตาเนาะแล้วก็ระเบียงเป็นสีมินิมอลครับ สีส้มตัดขาวครับบ้านสวยครับ ยามมื้อคืนนี่เปิดไฟไปได้ตา
จังว่า เปิดอยู่ทุกมื้อแล้วถ้าเขามาติดอ่ะ
งามบ่ งามบ่ไฟ
โอ้ยผู้ใดมาเห็นก็ ไปเรียกเอาจังได๋สีคือได้งามซั่นๆก็มั้กกับผู้มักว่าซั่นดอก
โอ ครับ ครับแมน
ผู้มักก็จังเรียกเอา
ชอบสีใดก็แกล้งผู้รับเหมาเลยเนาะครับตาเนาะ
แม่น ก็แจ้งรับเหมาไว้
งบเด้คุณตาแจ้งเด้งบเนี่ยบ้านสั่งมันหลายไปในบ้าน
ฮะ เอาตามตรงบ่
เอาตามตรงครับ
บ่หลายดอกบ้านหลังนี่
มันตัว ครับผม
820,000
820,000ครับ ก็ประมาณ80กว่าตารางเนี่ยประมาณ 82 ตารางครับผม
แต่ว่าคิดว่าเราบ่ได้อีกตาคิดว่าบ่ได้อีกมันไปหาเฒ่าแก่ก็สิบ่ได้ราคานี่แม่นบ่
ครับผม ครับผมครับ
คือว่าของอิหยังมันก็ขึ้นไปนำเรื่อยๆคือว่าเนาะ
ครับแม่นก็ไปเรื่อยๆแหละคุณตาครับเพราะว่าเฮาก็สร้างบ้านตามงบให้ลูกค้ามีงบเท่าใดก็คุยกันได้หมดเนาะตาเนาะ
ก็บอกแม่นบอก ไทบ้านอยู่ว่า บ่หลายดอก ล้านปลายๆแน่นี่แหละว่าซั่นดอกก็บอกเขาเจ้าไป
โอ้ เพิ่นยังเสียเนาะครับแม่นบ่
ก็นั่นเถอะเขาเจ้าจังเสียมันบ่แม่นว่าสิมาอยู่ราคานี้ว่าซั่นเถาะเขาเจ้าเว้าเด้นี่
ครับ ถ้าผู้ใดจะสร้างบ้านกับสร้างสมางแนะนำครับมีความ เชื่อถือเชื่อมั่นปานใดครับ
วางซั่นล่ะ ตามให้ลูกน้องมาเฮ็ดบ่มีแนวหม้องตีจักหม้องหรอกว่าหม้อง
ครับ
ว่ามันเฮ็ดถูกใจเบิดอยู่
ครับผม
เรื่องสีเรื่องสาบเรื่องหยังก็ผู้ใดเข้ามาก็ดีเบิดลูกน้องก็ ดีทุกคนอยู่
สกรีมให้ทุกหลังครับรับรองว่าเนียนผิวกิ๊บเลยครับครับผม
สกินมัน ของยายไปรูปมันก็ยากกษัตริย์เขาจะบ่
ครับอันนี้
สกินมันนะ
เนียนกริบแล้วเนาะคุณตาเนาะครับผมผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้อยากได้แบบมาเบิ่งในบ่บ้านตัวอย่างเพื่อมีคนอยากสนใจสร้าง่บ้าน
เฒาแก่บ่หวงลิขสิทธิ์
บ่ห่วงลิขสิทธิ์ครับครับผม
คือเฮ็ดได้คือเฮ็ด
แม่นครับผม
ถ้าเฮ็ดได้มันก็สิบ่คือดอกเฒ่าแก่
ครับผมเอา
เฮ็ดได้ก็สิบ่คือ
ครับ ฝาก
อันประดับ
ครับ
อันประดับประดาหยังตกแต่งนี่บ่เขาคือของเฒ่าแก่จักคน
ครับผม ฝากได้ผู้ใดจากสร้างบ้านกับสร้างสมางให้ไปหาอยู่ไสครับคุณตา
ฮะ เอาไปหาพุ่นรัฐบาลเฒ่าแก่พุ่น
ฝากนะครับ ครับ ครับสำนักงานเนาะครับ
สำนักงานเฒ่าแก่อยู่โกสมพุ่นว่าซั่นเนาะ
อยู่โกสุมอำเภอ โกสุมพิสัยล่ะจังหวัดมหาสารคามครับแม่
แล้วก็สมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ถ้าไปบ่ถือก็จับ Google Map ไปหาผมก็ได้เนาะร้านบุญญพรวัสดุก่อสร้างก็ติดตามเนี่ยนะครับ Facebook ผมกับสำอางหมูศรี ช่อง YouTube กับสำอาง Channel ล่ะครับมีช่อง TikTok เนาะก็คลิปนี้มีแค่นี้เนาะคุณตาเนาะครับสวัสดีครับผม